ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมแล้วก็พบกับผมอีกครั้งในช่อง Earthza Channel ครับผมนะโอ้โหเย่แล้วก็มาเล่นในเกมชื่อว่า Bedwars ในเซิร์ฟของ Hypixel นะครับผมนะ
It's deep in their bones, they'll ride into smoke when the fire is fierce. Oh, pick yourself up, 'cause legends never die. When the world is calling you, can you hear them?
เอ้ยโอ้โหเขาเรียกว่าต้องจู๊ก่อนจังหวะนี้จู๊จู๊คิงพี่พี่ขุดเตียงพี่ขุดเตียงพี่ขุดเตียงโอ้โหแล้วติดอันนี้อ๋อโอเค
ตายดิหาดิเฮ้เทพ
เทศะว่าคัดไอ้อย่างเงี้ยยังไม่ตกเลยอะไรวะไม่เท่เลย <laughs> โอเคสวย
ไป
ได้โอ้โหเออเออเออตายหนึ่ง
สวย
โอ้โหพี่ล่วงตรงนี้ว่ะเออดูชมพูด้วยดิเห็นตอนแรกบอกชมพูมันอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่
นั่นแหละพี่ชมพูมาถามตอนนี้
โอ้โหแล้วพี่สู้กับฟ้าอยู่ด้วยอ่ะกระเด็นเองโอเคตายโอ้โหแล้วพี่เพิ่งจะมาแต่เอ้ยเอ็นเดอร์เพร์ล
อ้าวสวยตาย
สวยไปบอลดำอ้าวไม่ทัน
ดีดี
เจจี้อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคนเราก็แค่เพิ่งจะเริ่มเกมมาใช่ไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละเอ้ยเขียวมาแล้วเขียวมาแล้วตายหนึ่งไม่อุดตัวหนึ่งสิคือบ้านอุดต้นไม้เอ้ยพี่ติดบล็อกเอ้ยติดบล็อกติดบล็อกติดบล็อกโอ้ยไม่ต้องตีมาทางพี่เลยเนี่ย
ไอ้นี่แม่งคือ particle ทุกนั้นเลยเขียวเวนทันไหม
ทัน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 
เทลรู้คือเราจะตายโอ้เมื่อกี้เน็ต ping มากอะคือตีแล้วขึ้นเดี๋ยว particle อะต้องตีแบบประมาณห้าหกทีได้หนึ่งหนึ่งที
ได้ โอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้
ขาวมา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 
โอเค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 
แล้วเรามาเอาคลิปมาสิแล้วแล้วแล้วออกมาแล้วแล้วแล้ว
เออตายคิดว่าวินจะรอพี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหพี่เราเราว่าแล้วเราตายไอ้ขาววับกลับ
โอ้ฮะว่าเมดแรงจังวะพี่ว่าจะคนจับของบ้าง
นับของบ้าอะไรพี่ขาวมันมาหลานเราแล้วเนี่ย
รู้รู้พี่พี่ก็อยู่กับวินอ่ะไม่ได้อยู่กับวินหรอกคือพี่ก็ตามวินมา ต้องตายหนึ่งละ
สวยดีนะไอตัวนั้นเข้าวับกลับด้วยจะหัวร้อนรอบสอง
เอ้ยเหลือหนึ่งไม่ตายอีกแล้ว
ขาวไม่วิ่งมาอยู่ สวย
สวยงาม
วอล์กแท็บเฮ้
โอเค มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคสวย
แต่เราจะตายนะ
แดงแตกครับทุกคน ดูน่าจะตายจากตรงนั้น ไม่น่ารอด เอ้ยมามา เฮ้ยพี่ตาย เฮ้ยเอาไปว่าพี่ตายกับวินเฉยเลยเลยวะ <laughs> ตอนนี้เราไปดูวินกันดีกว่า ว่าไปปึ๊บ วี โอ้โห
<laughs>
เป้าหมายต่อไป let's go to level ร้อยห้าสิบ
ขาว
สวยงาม
สวย
ผมทำไมวินโดนตีปิวไกลขนาดนั้นล่ะ
ทุบไม่ทันนะหนูน้อย ทุบยังไม่ทันนะหนูน้อย <sighs>
ตายเลย โอ้โหเริ่มเหลือหกไม่ตาย ไม่ใช่เหลือหกสิเหลือสองเองนี่หว่า คือสำหรับใครที่ไม่รู้นะผมคือผมไปสมัครแข่งเว็บบอลใช้ของเซิร์ฟเซ็กซินนะครับผมนะต้องไปซ้อมเซิร์ฟเซ็กซินบ่อยๆถ้าใครอยากดูพวกเราซ้อมนะครับผมไปดูที่
ถ้าปกติเนี่ย นั่นสิเนาะ
ช่องแรมผ่าซ่าอะไรนะแบบนะเขาจะ live stream ซ้อมแทบ เป็นประจำอะนะ ดูเลยเดี๋ยวเมื่อกี้โอ้โห สวยแล้วพี่ต่อมาทำไมในบ้านแดง แป้มไปก่อน เรียบร้อยหนึ่งตัว
ซึบ ซึบ โอเคพี่สู้ตัวกลับได้พี่ต้องสู้ตัวเก่งละ
<laughs> จีจี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย see you.